อ่า สวัสดีครับผม FLUKAA ถ้าพูดถึงเรื่องใหญ่ๆในตอนนี้ ก็คงหนีไม่พ้นโบโรนาไวรัส สองสอง นามแฝงนะจ๊ะไอ้โรคนี้เนี่ยมันก็สามารถติดกันได้ง่ายมาก เพียงแค่สัมผัส
แต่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 ขอแต่หน่อย
แล้วผมก็เชื่อว่าการใช้ชีวิตของพวกคุณเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนไปไม่น้อย ไม่ว่าจะเป็นการเรียน อืม ถึงเวลาเรียนแล้วเหรอเนี่ย อ้อง่วง ไหน ไหนดูซิเรียนวิชาอะไร อ่ากดเข้าสู่เลยแล้วกัน เรียบร้อย เข้าแอปพลิเคชันเสร็จก็ นอนไงล่ะ การออกไปข้างนอกบ้าน เฮ้เพื่อน วันนี้เราไปเที่ยวกันดีกว่า เจอกันเก้าโมงนะเพื่อน ได้เลยเพื่อน ก่อนจะออกจากบ้านในช่วงนี้เราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมหน่อย เจลล้างมือ สเปรย์แอลกอฮอล์ แมส ชุดอวกาศ
Two thousand years later.
โอ้ย เมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ย แต่ในสถานการณ์เนี้ยก็ยังมีสิ่งที่ผมชอบอยู่นั่นก็คือการต้องใส่แมสตลอดเวลา ไม่รู้นะว่าคนอื่นเป็นไหม แต่ผมต้องใส่แมสตลอดเวลา เพราะผมใส่แล้วมันรู้สึกสบายใจ ถึงบางทีมันทำให้ผมหายใจไม่ออกก็เถอะ ส่วนเรื่องที่ผมไม่ชอบคือการที่ต้องระแวงว่าจะติดโบโรนาไวรัสเมื่อไหร่ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบการออกจากบ้าน ส่วนมากผมก็จะนั่งเล่นเกมอยู่ในบ้าน เพราะอย่างนั้นผมไม่มีทางติดไวรัสนี้ได้อย่างแน่นอน Easy
แต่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 ขอแต่หน่อย
เอาล่ะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ นี่ก็เป็นวิดีโอแอนิเมชันแรกของผม ถ้าเกิดมันมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ